สมาชิก บี ที เอส เผย ห้า ครั้งคำชื่นชม และการแสดงให้เห็นว่าทำไมนัมจุนลีดเดอร์เขาถึงเป็นผู้นำที่ดีที่สุดในวงการ K-pop สวัสดีชาวอาร์มี่ทุกคนค่ะ คลิปนี้แอดจะพามาส่องเหตุการณ์ที่หนึ่งในวง บี ที เอส ศิลปินชื่อดังแห่งเกาหลีใต้หนึ่งในวง บี ที เอส นั้นก็ถือว่าสามารถสร้างสถิติไปได้ในหลายๆรายการ ไม่ว่าจะเป็นรายการเพลง ชาร์ตเพลงต่างๆ ทั้งยอดขายอัลบั้ม และสามารถเข้าชิงรางวัลในสาขาใหญ่ๆมากมายเชื่อว่าเหล่าแฟนๆทุกคนจะได้เห็นอยู่กันทุกวันนี้ว่า บี ที เอส ประสบความสำเร็จมากแค่ไหน ในปี สองพันสิบแปด ที่ผ่านมาค่ะ จินพี่ใหญ่ของวงได้พูดถึงเรื่องราวที่ในวง บี ที เอส นั้นถึงขั้นที่จะยุบวงกันเลยทีเดียว เมื่อเราเห็นแบบนี้แล้วนะคะ แฟนๆนั้นต่างก็ใจหายไปตามๆกัน ด้วยความรักความหวังดีที่มีต่อกัน กับคิมนัมจุนลีดเดอร์คนเก่งนะคะ ที่เขามีความสามารถในเรื่องการแรปที่สุดโหด การมี ไอ คิว ที่สูงถึง หนึ่งร้อยสี่สิบแปด การเป็นผู้นำที่ดีทักษะภาษาอังกฤษก็ยอดเยี่ยม คลิปนี้มาดูกันว่าทำไม อาร์ เอ็ม เขาถึงเป็นผู้นำที่ดีที่สุดในวงการ K-pop โดยเหล่าสมาชิกเผย ห้า ครั้งด้วยกัน หนึ่ง เมื่อเหล่าสมาชิกแสดงความขอบคุณต่อลีดเดอร์ ในงานเฟสตา สองพันสิบแปด ในวง บี ที เอส มีช่วงเวลาที่เหล่าสมาชิกนั้นต้องพูดความจริงซึ่งกันและกัน และเหล่าสมาชิกบางคนนะคะก็ตัดสินใจขอบคุณ อาร์ เอ็ม ชูกาได้เล่าว่าเขารู้สึกขอบคุณ อาร์ เอ็ม อย่างล้นเหลือ และบางครั้งเขาก็รู้สึกเสียใจ เนื่องจาก อาร์ เอ็ม ต้องแบกรับภาระในการเป็นผู้นำ ชูกาได้กล่าวว่า คุณแบกรับภาระใหญ่ในฐานะลีดเดอร์ ฉันรู้สึกเสียใจและขอบคุณเสมอ สอง หนุ่มวีนะคะได้กล่าวชื่นชมทักษะภาษาอังกฤษของนัมจุน และเขาเองก็รู้สึกประหม่าที่งาน Billboard Music Awards เมื่อไม่ได้อยู่กับ อาร์ เอ็ม วีได้เผยว่าในงาน Billboard Music Awards เมื่อ อาร์ เอ็ม ไปเข้าห้องน้ำ ผมรู้สึกประหม่าทุกครั้งที่มีคนดังหลายคนเข้ามาหาพวกเราหนุ่มวีให้ความคิดกับ อาร์ เอ็ม ในการสัมภาษณ์เกี่ยวกับความซื่อสัตย์ของเขา และเขาให้คำตอบที่อบอุ่นนะคะ วีบอกว่า อาร์ เอ็ม มีความรับผิดชอบ และคอยดูแลเหล่าสมาชิกทุกคนอยู่เสมอ หากสมาชิกคนใดมีความกังวล อาร์ เอ็ม ก็จะส่งข้อความถึงพวกเขาเป็นการส่วนตัว หรือไม่ก็พูดคุยกันแบบเห็นหน้ากับพวกเรา ในส่วนของจีมินก็เช่นเดียวกันกับหนุ่มวีค่ะ จีมินยังได้พูดถึงการที่เขารู้สึกประหม่าในงาน Billboard Music Awards เมื่อไม่ได้อยู่กับ อาร์ เอ็ม จีมินได้เผยว่าเราอยู่ที่โรงแรมและผมเข้าใจผิด ผมไม่ค่อยเข้าใจในบางเรื่อง ดังนั้นผมจึงลงมาที่ล็อบบี้ก่อนเวลา สามสิบ นาที ห้องของผมอยู่ไกล ผมจึงอยู่ที่นั่น แต่ผมได้รับการต้อนรับจากศิลปินที่เดินผ่านไปมา และทุกครั้งที่เขาถามผม ผมจึงคิดถึงแต่ อาร์ เอ็ม หนุ่มจินพี่ใหญ่มีอายุเยอะที่สุดในวง เขาได้พูดถึงคำแนะนำบางสิ่งที่เขาได้รับจาก อาร์ เอ็ม เกี่ยวกับการต่อสู้ของกลุ่มในการพูดคุยสื่อสาร จินพี่ใหญ่ได้กล่าวว่า อาร์ เอ็ม บอกกับผมว่า ถ้าคุณไม่เข้าใจในสิ่งที่พวกเขาพูด ให้พูดซ้ำสิ่งสุดท้ายที่อีกฝ่ายพูด และเหล่าสมาชิกนะคะต่างก็บอกว่า อาร์ เอ็ม เป็นผู้นำที่ดีที่สุดอีกด้วย ในรายการทอล์กโชว์พิเศษ Let's บี ที เอส ชูก้าแสดงความปรารถนานะคะที่จะบอกว่า อาร์ เอ็ม นั้นเป็นผู้นำที่ดีที่สุด ชูก้าได้พูดถึงวิธีการที่ไม่มี อาร์ เอ็ม พวกเขาจะไม่ประสบความสำเร็จในสิ่งที่พวกเขาประสบความสำเร็จ สมาชิกต่างก็เห็นด้วยกับชูก้าอย่างมาก ในส่วนของหนุ่ม อาร์ เอ็ม Leader เขาก็ถ่อมตัวว่าสมาชิกทำให้เขาเป็นผู้นำที่ยิ่งใหญ่ หลังจากที่เหล่าสมาชิกต่างก็บอกว่า อาร์ เอ็ม เป็นผู้นำที่ดีที่สุด และ อาร์ เอ็ม ก็อดไม่ได้ที่จะยิ้มและเขิน สมาชิกแบ่งปันความรู้สึกที่ซื่อสัตย์เกี่ยวกับ อาร์ เอ็ม ในการให้สัมภาษณ์สมาชิกวง บี ที เอส ได้แสดงความคิดเห็นอย่างตรงไปตรงมาเกี่ยวกับ อาร์ เอ็ม และพูดถึงความเป็นผู้นำของ อาร์ เอ็ม ชูกานะคะเล่าว่าเขาเคารพ อาร์ เอ็ม มากสำหรับความเป็นผู้นำที่โดดเด่นของเขา จีมินได้พูดถึงวิธีการที่ อาร์ เอ็ม เป็นผู้นำแต่เขาก็ไม่เคยใช้อำนาจในทางที่ผิด เจโฮปได้เล่าว่าความเป็นผู้นำของ อาร์ เอ็ม นั้นน่าชื่นชมและน่าทึ่งมาก หนุ่มจองกุกน้องเล็กเป็นแฟนคลับตัวยงของ อาร์ เอ็ม และในงานรับรางวัลนะคะ จองกุกได้ขอบคุณ อาร์ เอ็ม สำหรับคำพูดที่น่าสนใจที่เขาพึงมอบให้ จองกุกยังได้พูดถึง อาร์ เอ็ม ว่าทำไมเขาถึงเข้าต้นสังกัด บี ที เอส และเขายังขอบคุณนัมจูน leader เป็นอย่างมาก และคิมนัมจุนนะคะ เขายังพูดเกี่ยวกับการเป็นผู้นำของ บี ที เอส ด้วยว่า มีหลายครั้งที่ผมสงสัยว่าจริงๆแล้วตำแหน่งนี้คืออะไร ตำแหน่งนี้ให้ความรู้สึกเหมือนตราที่ระบุว่าคุณเป็นผู้นำ บางครั้งผมก็รู้สึกจมปากอยู่ในความรับผิดชอบ ทั้งๆที่มันไม่ได้เป็นอะไรจริงๆ และผมพยายามรับผิดชอบในฐานะ leader คนเดียว และไม่สามารถสนุกกับอะไรได้หลายอย่างได้ บอกตามตรงว่ามีหลายครั้งที่ผมรู้สึกภาคภูมิใจในการเป็นผู้นำ ตำแหน่งผู้นำนี้ไม่ได้ถูกทำให้รู้สึกแบบนั้น ถ้าคุณถามผมว่าช่วงเวลาไหนที่ผมรู้สึกภาคภูมิใจ ก็คือสมาชิก บี ที เอส พูดว่านัมจุนยังคงทำงานหนักเพื่อพวกเราจริงๆนั่นเอง เรียกได้ว่าหนุ่มคิมนัมจุน leader ของวง บี ที เอส คนนี้ไม่ธรรมดาจริงๆค่ะ เหล่าสมาชิกต่างเอ่ยปากชมไม่ขาดสาย สมกับหนุ่มคนนี้ที่มี ไอ คิว สูงถึง หนึ่งร้อยสี่สิบแปด จริงๆ นัมจุนเขาแสดงให้เห็นว่าทำไมเขาถึงเป็นผู้นำที่ดีที่สุดในวงการเคป๊อปนั่นเอง ทุกๆคนนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม และกดแชร์ข่าวสารดีๆจากช่องของเรากันด้วยนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ